สนับสนุนโดยบริษัทปตทจำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกหกผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิผู้ประกอบการธุรกิจต้องมีคุณธรรม ไลท์เฮิร์บอาหารเสริมจากธรรมชาติปรับความสมดุลในร่างกาย
อู้ทะเลาะกัน
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการนะคะช่วงนี้เปิดสายหน้าไมค์หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้านะคะเราเปิดสายสดพูดคุยกันนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาแล้วก็โทรเข้ามาไม่ทันเมื่อวานนี้นะคะอาจารย์จริงๆก็มีจากคุณสุกัญญาจากชลบุรีนะคะโทรมาถาม
อืม หรือ หรือใครที่อยากแสดงความคิดเห็นนะมาคุยพูดคุย
ค่ะ
ทางทาง
ใช
กับท่านอาจารย์โสภ
การเมือง
่
ณ
ก็ได้แต่ห้าม
นะคะ
นะครับ
ด่าเขา
อ่าฮะ
ห้ามใช้คำไม่
ห้ามด่าตอน
มาแชร์กันฮะมาแชร์ความคิด
สุภาพนะคะ
เพราะว่า
เห็นกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวทำไม่ถูกเดี๋ยวรายการนี้เลยอยู่ไม่ได้เลย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนปิดหรือเปล่าอาจารย์
วิเคราะห์วิจารณ์ได้แต่ถ้าไม่เอ่ยชื่อถึงเขาก็ดีเอ่ยเอ่ยชื่อ
ค่ะ
ครับ
เป็นภาพรวมๆไป
ครับครับ
ค่ะอย่าเจาะจงว่าเป็นบุคคลท่านใดจะดีที่สุดนะ
นะครับ เออ ครับ
อืม
คะอาจารย์
เดี๋ยวจะบอกเอ๊ะทำไมผมพูดถึงสุเทพได้สุเทพไหนผมไม่รู้
อืม อ่า
ค่ะ
อ่า
อาจจะเป็นสุเทพ
นะ
เยยรำก็ได้
ประเทศเยอรมันนะครับ
เข้ามาร่วมขบวนการมาหลายคนเนี่ยไม่รู้ใคร
อ่
ค่ะ
เป็น
ใครเป็นใครก็ไม่รู้ใช่ไหมคะแต่ที่สำคัญนะคะก็อาจารย์คะมีคำถามแบบนี้นะคะคือเป็นเรื่องของเด็กอะนะคะ
า อ่า
ครับ
มีลูกคือเป็นแม่ค้านะคะขายของใกล้กันลูกก็มาเล่นด้วยกันสี่ขวบเท่านั้นเองแต่ปรากฏว่าเขาก็ถามมาบอกว่าลูกทะเลาะกันแล้วก็ลูกของร้านในกอเนี่ยก็ชอบมาแกล้งลูกของร้านนางขอ
อืม
นะคะเด็กสี่ขวบนะอาจารย์นึกภาพเด็กแค่สี่ขวบเขาก็จะมาแบบว่ามาแกล้งมากัดมาแย่คือเด็กอยากจะเล่นกันแต่ว่าไม่ค่อยถูกกันนะคะปรากฏว่าลูกของร้านกอเนี่ย
อืม อืม
ก็สี่ขวบก็มาด่ามาด่าคุณแม่เขาอะพูดจาหยาบคายแบบว่าไม่ดีเลยอะคนนี้มาหลายครั้งแล้วหลายครั้งแล้วเขาก็เลยบอกเอ๊ะแล้วเขาจะทำยังไงเนี่ยคือจะไปฟ้องเด็กสี่ขวบมันก็กระไรอยู่เขาก็จะชอบมาแกล้งลูกร้านค้ามันติดกันนะอาจารย์
คือ คือคืออย่างนี้
ค่ะ
ถ้าในแง่กฎหมายทำอะไรไม่ได้ กฎหมายก็บอกว่าถ้า
อืม
เด็กถ้าอายุ ไม่เกินสิบปีนี่
ค่ะ
ฆ่าคนตายยังไม่ผิดเลย
ค่ะ
ฆ่าคนตายศาล <laughs> เพราะกฎหมายเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะฮะแต่ก่อนเจ็ดเจ็ดขวบฆ่าคนตายไม่ผิดนี้กลายเป็นสิบขวบซึ่งอันนี้อันตรายนะ
ใช่ก็ น้องพิมพ์ก็ ค่ะ แล้ว ค่ะ
กฎหมายต้องแก้กลับไปย้อนใหม่แต่ในแง่ของ
แล้วจะ
การที่แม่ของฝ่ายในกอเนี่ยไอเด็กที่มาด่าเนี่ยมันต้องอยู่ในปกครองของ
ของคุณแม่เขาอะ
ของคุณแม่เขา
ค่ะ
ไอ้นี้ต้องควบคุมดูลูกถ้าปล่อยปละละเลยต่างๆนี่มันก็อาจจะมีส่วนที่รับผิดชอบถ้าเกิดทำอะไรเสียหายเช่น เด็กอายุ สิบสาม สิบสี่ ปีขับมอเตอร์ไซค์ไปชนเขาเนี่ย พ่อแม่ผู้ปกครองต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ในเรื่องของ ทางแพ่งคือค่าเสียหายค่าจัดการศพค่าแขนหักขาหักอะไรเงี้ย
อืมครับ
อืม
นะครับเพราะว่ายังอยู่ในปกครองอยู่
ครับ
เมื่อเป็นอย่างนี้ดูเด็กทำเด็กไม่ผิดแต่ถ้าพ่อแม่ปล่อยปละละเลยไม่ควบคุมเด็กเลยอาจจะโยงรับผิดชอบด้วย
ค่ะ อืม
อืม
เช่นสมมุติว่าเด็กอายุแค่ห้าขวบเอาเกิดเอามีดไปแทงเขาล่ะ
อ่าไปไปแทงเด็กอีกคนนึง
พ่ออยู่ไม่ไม่ดูแลพ่อแม่ไม่ปล่อยปละละเลยนี่ความเสียหายเกิดขึ้นนี่ต้องรับผิดชอบในทางแพ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทางอาญาอาจจะเด็กไม่ผิด
ค่ะ
ถ้ายิ่งพ่อแม่ ยุยงส่งเสริมด้วยก็อาจจะเข้าข่ายเป็นผู้สนับสนุน
สมรู้ร่วมคิด
ค่ะ
หรือช่วยเหลืออะไรเนี่ย
นะครับ
ค่ะ
ไอ้ร่วมคิดต้องวางแผนกันเนี่ยเป็นตัวการ
อ๋อลองวางแผนใช่ไหมฮะอ๋อนี่คือ
นะครับ
แล้วถ้าเกิดคุณแม่สมมติว่าคุณพ่อแม่เขาอย่างเงี้ย
สนับสนุนนะครับ
เช่นถ้าพ่อแม่เอา
ไปสอนให้เด็กไปไปว่า
พ่อแม่บอกเอาเอามีดไปอย่างนี้เนี่ยอันนี้อันนี้ร่วมเลย
อันนี้ไป อ๋อค่ะ
อ๋อ
แต่แต่ถ้า
อืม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 
เอามาเลยเอามาเลยอย่างนี้ก็
อ๋อไม่ใช่เอามาเลย
ว่ากัน
มันจะเข้าข่าย
เอามาเลย
อีกที
คือคดีอาญากาศเป็นท่าว่าหนึ่งต้องเจตนา
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สองมันจะมีผู้สนับสนุน
ค่ะ
ครับ
มีผู้ช่วยเหลืออย่างเช่นไอ้นี่ไปปล้นเขา ไอ้นั่นมีหน้าที่ไปนู่นไปเฝ้าเส้นทางนี่ไอ้นี่แบ่งหน้าที่กันทำนี่ก็
ครับ
ค่ะ
ผิดผิดทั้งหมด
อืม
นะครับ
แต่ถ้าเป็นกรณีเด็กก็ต้องไปเอาผิดกับผู้ปกครองถ้าผู้ปกครองเป็นคนสั่งการแล้วก็ให้ทำ
อ่า
นะคะเอาผิดกับเด็กคงไม่ได้เพราะว่าเด็กก็ยังถือว่าคนเด็กมากอ่ะสี่ห้าขวบ
ครับ ครับ คดีอาญาอาญาเด็กไม่ต้องรับผิดชอบนะแต่คดีทางแพ่ง
กับเด็กไม่มี ค่ะ
พ่อแม่นี่
อาจจะต้องรับ
อาจจะมีส่วนอยู่ที่ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะฮะ
นะคะ
อ่าเห็นมีสายเข้านะครับ
ค่ะอาจจะมีสายเข้ามานะคะสวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
ธงชัยครับ
คุณสม
คุณทรง
ธงชัยธงชัย
ทรงชัยนะคะจากจังหวัดไหนคะคุณทรงชัย
ทรงชัยครับ
จันทบุรีครับ
จันทบุรีนะคะเชิญค่ะ
คือว่าไอ้ข้างบ้านเขามา สร้างไอ้รังนกรังแอ่นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
บนบนดาดฟ้าบ้านผม
ฮะ
สร้างได้สามปีแล้ว เขาจะครอบครองปรปักษ์ได้เปล่าครับ
อืม
โอ้ไม่เขาเขาเช่าไม่ไม่ไม่ได้หรอกครับ จะอ้างครอบครองปรปักษ์นี่ไม่ได้
บนดาดฟ้านะครับ
บนดาดฟ้า
ใช่ ทีนี้ผมอยากเรียนอย่างนี้แนะนำเพื่อเพื่อตัดปัญหา ทำสัญญาเช่าไว้ไหมครับ
พอไม่ได้ทำครับ
เออตรงนั้นน่ะน่าจะทำไว้ เพื่อคืออย่างนี้ถ้าเป็นครอบครองปรปักษ์นี่ครอบครองทรัพย์สินของคนอื่นโดยเจตนาเป็นเจ้าของโดยความสงบเปิดเผยอย่างนี้ แต่หากว่าเป็นการเช่าการขออาศัยอย่างนี้ไม่ใช่เอาแล้วเขาเขามาทำบนดาดฟ้าเขาไม่ให้เงินคุณบ้างเลย
อ๋อเปล่าครับของของของเขาขออนุญาตเทศบาลครับ
อ้าวแล้วเขาเขามาขออนุญาตเทศบาลนั้นมาขอมันมันกระทำรบกวนที่ที่บ้านของคุณเนี่ยบนดาดฟ้าคุณเนี่ย ใครของเรานี่นะอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะ การที่เรายึดได้ครอบครองที่ดินเนี่ยหรือนี่บนฟ้าด้วยนะลงดินด้วยนะ เพราะงั้นเขาบนดาดฟ้าก็เป็นที่ของของเราใช่ไหม
ครับครับ
เออแล้วเขา
อ่าเราให้เขา
แล้วคุณทำไมชอบพอกันให้เขาอาศัยทำใช่ไหม
แบบเขามาขอทำนะครับ
เออนั่นแหละก็ทำบันทึกไว้หน่อยแต่ถ้าเราไม่คิดเงินก็ว่าไปยกให้เขาทำอาศัยทำทำอยู่กี่ปียังไงแล้วถ้าเกิดเขาทำเกิดการเสียหายขึ้นมาทำยังไงล่ะ
อ๋อ
ต้องรับผิดชอบไหม
อ๋อมันไม่มีหนังสืออะไรเลยครับ
ก็ต้องควรจะทำนะควรจะทำกันไว้
กลับไปทำตอนนี้ยังทันใช่ไหมคะอาจารย์
ทานครับท่านนะ
นะคะ ก็วิธีแก้คุณทรงชัยคะก็ไปทำหนังสือกันนิดนึงละกันว่าขอใช้พื้นที่ขอเช่าพื้นที่นะคะแต่ว่าไม่เก็บตังค์ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ครับครับครับ
โอเคนะครับโอเคครับ
โอเคนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คือ
ค่ะอาจารย์
คือเขามาเช่าทำบนดาดฟ้านี่
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะเกิดการเสียหายอะไรไหม
ครับ
อืม
ถ้าเกิดการเสียหายนี่มันก็ต้องเขียนสัญญากันไว้อย่างระบุไว้ ไม่ต้องไปเขียนให้เป็นมันเข้าหลักกฎหมายนะเขียนภาษาธรรมดาธรรมดานี่ข้าพเจ้านายนี้มาขออาศัยที่บนดาดฟ้าของนายธงชัยอยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
สร้างรังนกนางแอ่นจำนวนกี่รังต่อไปถ้า
ครับ
อ่า
มีการกี่ปีจะหยุดจะออกจะเลิก
ค่ะ จะยังไง
เออ
อืม
อ่า
แล้วถ้าหากเกิดการเสียหายข้าพเจ้ายินดีรับผิดชอบชดใช้เงินให้แก่นายธงชัยเจ้าของนี่
อืม
ค่ะ
ครับครับ
นี่ก็ว่าไปให้อาศัยลงชื่อผู้
ค่ะ
ครับ
ขออาศัย
นะคะ
ทำรังนกนางแอ่น
ค่ะ
ครับ
ถือถ้าเช่าก็เขียนเป็นสัญญาเช่าธรรมดา
อ่า ค่ะอาจารย์นะคะอ่ะมีสายเข้ามารออีกหนึ่งสายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
สายหลุดหรือเปล่าครับ
สายยังอยู่ไหมคะหลุดไปแล้วนะอาเจ้าหน้าที่ลองต่อสายหน่อยละกันนะคะว่าจะปรึกษาเรื่องอะไร
สายหลุดไปแล้ว เอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะฮะทำรถนก้นางแอ่นบนดาดฟ้าสงสัยเป็นตึกแถวเนาะเมื่อกี้
ค่ะ โอ แสดงว่าเป็นตึกแล้วก็มีพื้นที่ด้าน
ก็
อ่าได้เป็น
บนใช่
บนดาดฟ้า
ตึกแถว
ไหมคะ
เป็นของใครก็ของคุณทรงชัย
ครับ
ค่ะ ก็ใจดี
เขาต้องขออนุญาตจะอาจจะเป็นเพื่อนฝูงรักใคร่ชอบพอกันนี่
ครับ ครับ
คือคนไทยเนี่ยเป็นนิสัยดีอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
คนไทยใจดี
เอาเลย ผมไม่ได้ใช้คุณใช้ไป
อืม
คืออาจจะบ้านติดกันแล้วก็
เพื่อนกัน
ครับ
ดาดฟ้าเขาไม่พอก็แบบว่ามาที่ของ
ครับ อืม
หรือไม่เกิด
ดาดฟ้าบ้านคุณทรงชัย
ให้เขาทำนกนางแอ่นเขาบอกเอาก็ให้นกนางแอ่นกิน
แบน
อ่
อ่าอะไร
ไอ้นี้
า
อย่างนี้หรือเปล่า
ก็เป็นการให้ก็เขียนไว้
ครับครับเอามา
ค่ะ
โดยไม่
ฝากเอามาฝากอาจารย์บ้างก็ได้นะฝากพวกผมบ้างก็ได้นะ
อาจารย์ เอาปรึกษาเสร็จแล้วเอามาฝากหน่อยละกัน
ไม่ไม่
อ่า
คือเขียนไว้ก็ได้ว่าที่ให้เช่าเนี่ยเขาก็ให้นกนางแอ่นกินจำนวนเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ อืมค่ะ
อ่าฮะ
เดือนละครั้งหรืออะไรก็
แล้วก็มีพยานท่านหน่อยนะครับอาจารย์นะครับ
ก็ว่ากัน
ตัวนี้คือจะเป็นการป้องกันไม่ให้มาอ้างเรื่องการครอบครองปรปักษ์
นะคะ ค่ะ
ครับ
ครอบครองปรปักษ์นี่ที่ของคนอื่นเช่นที่คุณแคทมีอยู่ที่ชลบุรี ไม่เคยไปดูไม่สนใจเลย
ครับ
ผมก็ไปสร้างบ้านอยู่
ค่ะอาจารย์
ครับ
บอกนี่ของผมนะ
ค่ะ
ที่ของผมนะบ้านผมนะเชิญแขกมานี่บ้านโสพลที่โสพล
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ยึดถือครอบครองเสียภาษีโสพลเป็นคนเสีย
ครับ
ค่ะ
ทางนี้ก็ไม่รู้เรื่องไม่สนใจเลย
ครับ
จนสิบปีขึ้นไปล่ะ
ค่ะ
ครับ
เกินผมบอกเลยผมได้ครอบครองปรปักษ์
ค่ะ
ครับ
ไปร้องต่อศาล
ค่ะ
ครับ
ถ้าศาลฟังพิสูจน์เป็นไปตามที่ผมว่า
ครับ
อ่ะ
ผมก็ได้ได้ครอบครองปรปักษ์
ค่ะ
ครับ
ที่นี้ก็ต้องโอนโฉนดจากที่ของคุณแคทมาเป็นของโสพล
อาจารย์
ครับอ๋อ
อืม
นี่
นะ
แต่
แต่อันนี้อันนี้มันเป็นอาคารผมว่ามันค่อนข้างยากนะอาจารย์นะเพราะมันชัดเจนนะฮะมันไม่เหมือนที่ดินยากไหมฮะหรือว่ามีโอกาสได้เหมือนกัน
ก็ ก็
ก็
มันมันมัน
ถือว่ามันอยู่ในในเขาเรียกที่ดินนี่มันต้องแบบว่าแนวดิ่งลงมาใช่ไหมคะในพื้นที่อาจารย์
เพราะมันเป็นอาคารอ่ะมันเป็นอาคารนะครับอย่างเงี้ย
คือคืออาคารของเราความจริงแล้วเราได้ทั้งบนอากาศ
ค่ะอากาศด้วยลงดินด้วย
และลงดินใต้ดินด้วย
นั่นนะครับเขาจะมาเขามาใช้ข้างบนเขาจะมาครอบครองปรปักษ์ผมว่ามันโอกาสจะ มัน
ถามถามว่าจะขึ้นไปบนหลังคาดาดฟ้าไปทำมันต้องข้างล่างจะปีนบันไดไปหรือยังไง
<laughs>
เอาถ้าเกิดเป็นดาดฟ้าบ้านติดกันนะคะอาจารย์มันก็เดินถึงกัน
ยากอ้างไม่ได้
น่าจะอ้างไม่ได้นะอาจารย์แต่ว่าโอเคเรื่องความ
อย่างเงี้ย ได้ไหมคะ
คือ
เสียหายอย่างเงี้ยฮะทำไว้หน่อยเลยผมว่าน่าจะโอเค
ซ้ำ คือสรุปแล้วคือว่าเพื่อป้องกันไว้ให้มันชัดเจน
ป้องกัน
ครับอืม
ค่ะ
อ้างจะสู้กันอีกนะฮะเราเจ้าของที่
นะ
ครับ
สมมติว่ามีคนหนึ่งอยู่ที่นี่ที่มีที่อยู่ราชบุรี ก็ไปสร้าง เพิงกระต๊อบไว้ให้ไอ้ในกอนี่ลูกลูกลูกน้องเนี่ยมึงไปโฆษณาขายนะ
ค่ะ
อืม
แบ่งขายอย่างนี้อย่างนี้แล้วมึงสร้างสร้างกระท่อมให้เขาอยู่ไอ้นั่นเกิดจะอ้างว่าของผมอ่ะ
ครับ ครอบครองปรปักษ์เหรอครับ
อ่า
อันนี้มันมีปัญหา
อ๋อลูกน้องเราเนี่ยนะครับ
มันมีเขามีเขามาหารืออ้ยู่ผมให้
โอ
ค่ะ
ทนาย
ครับ
ทนายติ๊กไปฟ้องให้อยู่
อ่าฮะอ๋
ค่ะ
เพราะ
ก็อะไร
อ
ฉะนั้น
ก็เกิดขึ้นได้
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมีอะไรขึ้นมาต้องปรึกษาว่าเฮ้ยกฎหมายมีว่าอะไรก่อน
ต้อง ครับ
เดี๋ยวนี้ผมยังดีใจนะน้องกลับไปบ้านนี่มันที่ทำให้สุขภาพเราดีมีคนมาปรึกษาตลอดเกือบทุกวัน
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
อืมอืม
อืมค่ะอาจารย์
แล้วเดี๋ยวนี้เขารู้แล้วบอกว่าผมปรึกษาฟรี
ค่ะ
นะครับบางทีก็
อืม
<laughs> ผมบอกปรึกษาฟรีนะแต่ที่ถ้ามาที่ข้างหลังนี่ถ้ามาปรึกษาอีกเอาขี้เอาขี้ควายขี้วัวมาด้วย <laughs>
เอา
ค่ะ
ผมก็
ปุ๋ยนะครับปุ๋ยปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยปุ๋ย
แล้วก็เราก็มีสมมติถ้ามีคดีทนายให้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทนายก็คุยกันก่อน
ค่ะ
อย่างผู้จัดการมรดกอย่าเกินห้าพันนะ
ครับ
ค่ะ
เส้นสุดแค่นี้นะ
ครับ
ทนายรับรู้
ค่ะอาจารย์
ครับ
พอใจไหมพอใจไปไปว่ากันเอง
ค่ะ
อืม
นะ
เราก็ไม่
ก็
เราก็เป็นตัวเชื่อมให้
ครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
เราได้อะไรได้บุญ
ค่ะ
ครับ
ได้ความสบายใจว่าเออเราจบจากรามคำแหงมาเราได้วิชาความรู้จากครูบาอาจารย์มาได้ชีวิตเลือดเนื้อจากพ่อแม่มาแล้วก็ทำไป
ครับ
ก็น้องพิมพ์ก็เดินรอยตามอาจารย์เหมือน
ครับ
นะ
กันนะคะช่วงนี้ก็มีนะคะก็เริ่มเรียกว่ามีเครือข่าย
นะ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแล้วก็เป็นตัวแทนใครที่มีปัญหาสามารถโทรเข้ามาปรึกษาผ่านทางเราได้ค่ะอาจารย์แล้วก็ยินดี
คือ ก็ ก็ถูกต้อง
ครับ
นะคะ
อย่างนี้เราได้คุณวิโรจน์มาเหมือนอย่างทนายโชคชัยสุดดีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ มีอุทัยมาพี่น้องเรื่องแย่งมรดกกัน
ค่ะอาจารย์
พี่ชาย จัดการใส่คนเดียวเลย
ค่ะ
มาร้องมาเสร็จผมก็ให้ไปหาคุณ ทางคุณโชคชัยสุดดีก็
ค่ะ
ฟ้องไป
ค่ะ
อืม
เป็นผู้จัดการมรดกยักยอกทรัพย์มรดกจะติดคุกนะ
ใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
ศาลบอกนี่เราจะเสี่ยงติดคุกเหรอเรื่องทรัพย์มรดกไม่ทรัพย์ไม่ใช่ของเรานะของพ่อแม่
อืม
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 ถ้าเจรจาตกลงก็ได้ก็ดีนะศาลก็ไม่กล้าพูด
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ครับ
แต่มันหลักฐานมันชัดไง
นะคะ
อืม
เพราะว่าไปปกปิดทายาทไม่ยอมโอนให้เขาเอาคนเดียว
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม
เออ
นะคะแต่
ศีลธรรม
นะคะแต่ที่สำคัญนะคะะก่อนปิดเบรกนี้นะคะฝากเอาไว้ละกันนะคะสำหรับใครที่ดูรายการของเราวันนี้นะคะอยากให้มีหนังสือกฎหมายคลายทุกข์ประชาชนของอาจารย์โสพลเพชรสว่างนะคะ
ครับ
เล่มเหลืองๆเล่มนี้นะคะต้องพิมพ์ขออนุญาตแจกละกันสำหรับแฟนรายการที่ดูอยู่
ครับ
นะคะใครที่ยังไม่มีแล้วอยากได้นะคะส่งนะคะโทรเข้ามาละกันที่หมายเลขโทรศัพท์ของน้องพิมพ์นะเดี๋ยวขึ้นให้ที่หน้าจอนะคะเป็นส่วนตัวให้สักห้าเล่มสำหรับแฟนรายการนะคะอาจารย์เป็นความรู้นะคะ
ครับผม ความจริงขายเล่มละร้อยนะ
ใช่นะคะ
อืมครับ
แต่นี้ผมก็แจกพวกชาวบ้านพวกอสมพวกใครให้ไปหมด
ค่ะ
ครับ
ทำบุญ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
พระ
ครับ
ยังเดิน
ท่านบอกทำบุญในหนังสือนี่ดี
ค่ะอาจารย์ก็เรียกว่าเดินรอยตามอาจารย์นะคะอ่ะเหลืออีกหนึ่งเบรกในช่วงหน้านะคะยังโทรเข้ามาพูดคุยกันได้ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ ครับ